ตอนนี้เราจะถึงเข้าเขตแม่ฮ่องสอนแล้วทุกคน จริงๆมันเข้ามาแล้วแหละ มันเอาป้ายมาให้ถ่ายรูป อีก6 นาทีก็ถึงแม่สะเรียงแล้ว อันนี้ถึงวันที่เราจะเดินทางกันนะ
โหเร็วเนาะ
นี่เรารอรถเราเรียกแก๊ปเลย เราไม่ต้องเอารถไปจอด
ดูกระเป๋าดิ ไปเหมือนแบบไปอยู่เป็นเดือน นี่เอาออกแล้วนะ
<laughs> ลูกก็20 โลมั้งเนี่ย
20 โล
สองลูกนะ ใกล้มาแล้วใกล้มาแล้ว
เห็นกระเป๋าแล้วอยากจะร้องไห้เลย
แก๊ปมารับแล้วนะครับ
ประมาณนั้นเราแบก
ไป
ภาระเราไปก่อน
เฮ้ย เอ้ยเชอะ ไปครับ ไปกันจ้า ไปกันจ้า
ไม่หนักอะ
เอ้ยเชอะ ครับ ถึงนครชัยแอร์แล้วนะครับ โอ้ขอบคุณครับ ใส่หินมา
ผมยกไม่ไหว
อะไร ครับ
ขอบคุณครับ
ครับ เราก็สั่ง ข้าวกินกันนะ กะเพราหมูไข่ดาวนะครับ อันนู้นก็เป็นน้ำเปล่า มาแล้วนะครับ
มื้อเย็นของเราทุกคน
กะเพราหมูเผ็ดน้อย อันนี้อะไรกะเพราหมูเผ็ด
เผ็ดปกติ
ปกติ
กินข้าวกันดีกว่าหิวข้าวกองทัพต้องเดินได้นะ
ก่อนนะครับ ท้อง
หนาว
ดาวเหรอโอเค ตึงตึงโป๊ะ นี่ได้เวลา
ทุ่ม 3
เช็คอินนะ
นี่รถเรามาแล้วนะคะ
ใช่
เดี๋ยวเราไป
รอต่อ
เช็คอิน
ใช่เช็คอินเช็คอิน
เช็คอิน
คนนะ ครับนี่เป็นกระเป๋า ติดแท็กนะ
อย่าดื้อนะ
โอเค ไปนะครับ4 CD ตอนนี้ทุ่ม37นะครับ
31 นาทีเรากำลังออกจากชานชาลานะคะทุกคน
ตรงเป๊ะเลย รถ
แล้วเราก็กำลังจะออกเดินทางแล้ว
เชียงใหม่นะ ตอนนี้เราอยู่ระยองนะครับ
ไปอุปกรณ์พร้อม
นะครับ คนพร้อม
ที่นอนตรงนี้
เย้ หลับก่อน เจอกันตอนเช้านะครับ นี่มีแจกขนมระหว่างทางนะครับ ออกมาได้ครึ่งชั่วโมงไม่ถึง10 นาทีเอง เดี๋ยวก็จะมีแจกอีกมั้ง เดี๋ยวรอดูต่อไปนะครับ ทีนี้เวลา4 ทุ่มนะครับแจกข้าวแล้ว นอนต่อได้ครับทุกคน ข้าวครับ เป็น น่าเป็นไก่ทอดนะ น้ำกะทิ ตอนนี้เวลา 6:30 ยังมีหมอกอยู่นะครับ ยังไม่ถึงนะครับถึงประมาณ 8:30 อีก2 ชั่วโมง ครับมาแล้ว ครับ ขนมมาอีกแล้ว ยังไม่หมดนะทุกคน นี่เต็มถุงแล้ว นี่เราถึงเชียงใหม่แล้วทุกคน นี่จะมีบัตรเอากระเป๋านะ
ลืมมา
ครับ โอเคคนละใบ
ของเขาอะไรเนี่ยเขาลืมแล้ว
ไป นี่ตอนนี้เราก็กำลังจะเดินออกจาก สถานีอาเขตนะไป ร้านเช่ามอไซค์ ประมาณ ไม่กี่ร้อยเมตร
ไปหาน้ำไม่
ไป มองทางด้วย แต่เราจองรถไว้แล้วแหละ นี่เดินมานิดเดียวนะ
ไม่นี่แต่นะ
<laughs> ไม่นิดนะ ถึงแล้วร้านตัววายนะ ไปดูนะว่าเราจะไหนนี่เราเช่าสีจองสีขาวไว้ ไปครับ นี่เราก็มาติดต่อ เช่ารถมอเตอร์ไซค์นะเราจองไว้แล้วแหละ เดี๋ยวรอพนักงานก่อนนะครับ นี่เราได้มอเตอร์ไซค์แล้วนะทุกคน เตรียมตัวเดินทางได้ ไปกันนะครับ
ไปเราออกเดินทางกันตอนนี้เวลา
เดินทางได้
8:41 น.นะคะ
วิ่งประมาณ4 ชั่วโมงเนี่ย222 โล
222
ถึงประมาณ บ่ายโมงครึ่ง ถ้าไม่แวะ นู่นน่ะ3 โมง
ไป Let's go ตอนนี้เราออกจากเชียงใหม่นะคะ มุ่งหน้าไปที่
แม่ฮ่องสอน
แม่ฮ่องสอน โอเคไปกันไปพูด แล้วตอนนี้เราก็มาพัก
เราวิ่งมาประมาณไม่ถึง100
ร้านกาแฟก่อนไม่ไหวแล้วขาชาดูดิลงมาขาแบบดึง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 อ่ะ
โลอ่ะ พักก่อน กันครับ
ไปร้านกาแฟก่อน
ไปกันครับ
อันนี้ไม่
นี่ นี่คาเฟ่เขาสวยนะทุกคน พามาดูเดินวนอันนี้หลังร้านเขา ไปหน้าร้าน นั่งพักก่อน เนี่ย เป็นไงข่าวสัมภาษณ์หน่อย เรามาสักกี่โลเองไม่ถึง100ประมาณไม่ถึง100โลนะ
โอ้ยคนมันมีกระเป๋าด้วยไง
ตอนนี้กี่โมง
9 โมงจะ10 โมงแล้ว
จะ10 โมงเราขึ้นรถมากี่โมง
เราลงมาถึงประมาณ8 โมง1 ชั่วโมง
นะ
แต่ว่าแบบ
ขับรถมาชั่วโมงนึง
ปวด ปวดหลัง
ทางอีกยาวไกลนะวันนี้
พักก่อน
ไปพักก่อนพักก่อน ไม่รีบ
เราเดินทางกันต่อนะคะ ตอนนี้เราออกจากคาเฟ่กันแล้ว สวยมาก ไปครึ่งหนึ่งหนึ่งหนึ่งในสามของโอ
ใช่เหลืออีก157 กิโล
เคไปกัน
เติมมันนะครับถังแรก145 บาท50 บาท วิ่งมาประมาณ70 โลครับ กันครับ ระหว่างทางเราก็แวะพักตูดหน่อย สวนสนบ่อแก้วนะจากคาเฟ่เมื่อกี้ก็ประมาณ80 โล เหลืออีก1 ใน 4 1 ใน 3อีกประมาณ80 โลถึงที่พักนะ พักก่อนนะครับ โอ้ย
ฝนปล่อยๆอ่ะเนี่ย
อากาศดีนะตอนนี้ นี่บิดจมได้100หน่อยๆเองอะคันนี้
ปวดตูดมันขึ้นเนิน
นั่งสองคนขึ้นเนินแว่นทางเรียบๆอ่ะบิดจมแค่นี้กระเป๋าหนักด้วย สองคน พักก่อนนะ เมื่อก่อนเคยเอารถเข้าไปได้ตอนนี้เขาไม่ให้เข้าแล้ว
เข้าไปถ่ายข้างใน
ไปเราเดินไปข้างในกัน โอ้ไม่ได้มาตั้ง10 กว่าปีแล้วอะ ก่อนจะเอารถเข้าไป
เนาะ10 ปีเลยนะ10 กว่าปี
10 ปี นี่ก็เป็นที่เพาะพันธุ์ต้นสนใช่ไหม สวยนะครับ เดี๋ยวถ่ายรูปกันก่อน
นี้สวย
เราพักเสร็จแล้วนะเดี๋ยวเราจะไป หาอะไรกินกันตอนนี้ก็เวลาประมาณเที่ยงนะ เมื่อกี้เราดูว่าแถวๆนู้นอะมีร้านข้าวขาย ไปต่อ แวะกินข้าวก่อนนะครับ อันนี้อะไร กะเพราหมูไข่ดาวอันนู้นอะไรอ่ะ
ข้าวหมูสับ กะเพราปลากระป๋องครับ
อ๋อข้าวปลากระป๋องนะครับ มากินข้าวก่อนนะครับค่อยไปต่อ
มันไม่เหมือนนะ
อันนี้เรากินข้าวเที่ยงเสร็จแล้วทุกคนแล้วเดี๋ยวเราไปกันต่อนะ แต่งตัวก่อนนะครับ
<laughs> เหลืออีกไกลป่ะ
อีก ไกลอยู่นะประมาณ 80-90 โล
โอเค
แต่เป็นแบบ 80-90 โลภูเขาอะ ไป ตอนนี้เราจะถึงเข้าเขตแม่ฮ่องสอนแล้วทุกคน จริงๆมันเข้ามาแล้วแหละมันเอาป้ายมาให้ถ่ายรูปอีก6 นาทีก็ถึงแม่สะเรียงแล้ว
เหนื่อยมากเลยอะ
ไปต่อตอนนี้เกือบบ่าย 2แล้ว เฮ้ยเสียงอะไรอะ เสียงวัว
งัวงัว
วัว
งัว
ไปต่อนะครับ
ไปแล้วเราก็
ไปต่อครับทุกคน
ไปครับผม
อีก5 นาทีถึงที่พักแล้ว
เรามากับฝนนี่แหละครับผม
เปียกค่ะ
มาหาคาเฟ่เราได้ร้านยำ
ใช่ อาหารยำกินยำมันก่อนนะ
ไปไป ไป ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ ตึ๊บตึ๊บ
น้ำ
ทอด
เหมือนหิวนะ
อ่างมันหิว
แต่เหมือนหิวเยอะนะ ไป ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ
มันหิวอีกแล้ว
3 โมงเย็น
มันก็เป็นอย่างนี้ตลอด
มากินกันก่อนนะครับ
อ๋อแต่มามื้อบ่ายของเรา ส้มตำริมน้ำแบบดีมาก
ยำอันนี้เลยนะ
อันนี้หมูทอดจิ้มแจ่วอันนี้คือตำโซเลียง
3 อย่าง
ทอดรวม ยำวุ้นเส้นใส่หมูสับ อร่อยมากทุกคนใครผ่านมาแม่สะเรียงอย่าลืมแวะมาทาน
อร่อยมาก รสชาติดีมาก แม่สะเรียงนะ
ชื่อร้านอะไร
โซเลียง
ยำโซเลียง
มาตามแมปได้เลยนะครับนี่ริมแม่น้ำเลย อากาศดีมาก
ฝนตกด้วย
กินกันนะครับ นี่เราก็จัดกิน ข้าวกินต้มยำกินยำเสร็จแล้วเราก็มาซักผ้านะ
ผ้า ไม่อยากให้มีผ้าตกค้าง
ได้มีผ้าซักผ้าใส่อีก ซัก พร้อมอบ
อันนี้ติดเลย
เดี๋ยวเราก็ไป เล่นกัน นี่เราก็ได้รถมานะ2 คัน นี่นะครับ CF 250พร้อมที่ติดด้วยมีที่จับพร้อมไปเอาเราไปเก็บก่อน DY ลืมเต้าชาร์จมานะครับทุกคน ไปหาของก่อน เราก็แวะ ก่อน
อะไรเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
พิพิธภัณฑ์อันนี้แหละ
ไม่ใช่ไอเนี่ยเขาเรียกว่าอะไร
ตุง
ไม่ใช่ตุง
เหรอ
ใครรู้ว่ามันคืออะไรดอก
อ่านซิอ่านว่าอะไรอ่ะ ดอกเหรอ
ดอก
ดอกว่าเหรอ
ว่า ดอกว่า
แม่ยวมใต้
แม่ยวมใต้
เนี่ยเขาแวะถ่ายรูปเล่นได้นะ
เขาเรียกว่าอะไร
มันเขียนพิพิธภัณฑ์เนี่ย
ยี่เป็งหรือเปล่า กระทงเหรอ
ไป เดี๋ยวเราไปแวะเซเว่นหาอะไรกินก่อนแล้วก็เข้าบ้านนะพักผ่อนกัน
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ